ผู้บำเพ็ญประโยชน์ จงบำเพ็ญประโยชน์ โปรดรักษา สัญญาที่ให้
โปรแกรมสิ่งแวดล้อม เป้าหมายสูงสุดของการเรียนรู้สิ่งแวดล้อม คือส่งเสริมให้ผู้บำเพ็ญประโยชน์มีพฤติกรรมดำรงชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม รู้จักคิด ตัดสินใจอย่างเหมาะสม ในการลงมือทำกิจกรรมใดๆ เพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งแวดล้อมหมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม สิ่งที่เห็นได้ด้วยตาและไม่สามารถเห็นได้ด้วยตา สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ จากคำจำกัดความดังกล่าวสามารถสรุปได้ว่า สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา แต่คำว่าตัวเราในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวมนุษย์เท่านั้น โดยความเป็นจริงแล้วตัวเรานั้นเป็นอะไรก็ได้ ที่ต้องการศึกษารู้ เช่น ตัวเราอาจจะเป็นดินถ้ากล่าวถึงสิ่งแวดล้อมดิน หรืออาจจะเป็นน้ำถ้ากล่าวถึงสิ่งแวดล้อมน้ำเป็นต้น นอกจากนี้อาจมีข้อสงสัยว่า สิ่งที่อยู่รอบตัวเรามีรัศมีจำกัดมากน้อยเพียงใด ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่า สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไม่ได้มีขอบเขตจำกัด มันอาจอยู่ใกล้หรือไกลตัวเราก็ได้ จะมีบทบาทหรือมีส่วนได้ส่วนเสียต่อตัวเราอย่างไรนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะและพฤติกรรมของสิ่งนั้นๆ เช่น การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาในสหรัฐอเมริกา แต่มีผลกระทบถึงประเทศไทยได้ในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นต้น ประเภทของสิ่งแวดล้อม จากความหมายของสิ่งแวดล้อมดังกล่าว สามารถแบ่งสิ่งแวดล้อมได้สองประเภทคือ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยคือ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ หรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต และสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ หรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต แบ่งได้ออกเป็น หนึ่ง บรรยากาศ หมายถึงอากาศที่ห่อหุ้มโลก ประกอบด้วยก๊าซชนิดต่างๆ เช่นโอโซน ไนโตรเจน ออกซิเจน อาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์ ฝุ่นละอองและไอน้ำ อุทกภาค หมายถึงส่วนที่เป็นทั้งน้ำทั้งหมดของพื้นผิวโลก ได้แก่มหาสมุทร ทะเล แม่น้ำ ธรณีภาค หรือเปลือกโลก หมายถึงส่วนของโลกที่เป็นของแข็งห่อหุ้มอยู่รอบนอกสุดของโลกประกอบด้วยหินและดิน สอง สิ่งแวดล้อมที่มีชีวิตได้แก่พืชสัตว์และมนุษย์ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น แบ่งได้สองประเภทดังนี้ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรม ได้แก่บ้านเรือนถนนสนามบิน เขื่อน โรงงานวัด สอง สิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรม ได้แก่ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ศาสนา กฎหมาย ระบบเศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง เป็นต้น สิ่งแวดล้อมแบ่งเป็นลักษณะตามเกิดได้สองลักษณะ หนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หมายถึงสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่น ดินน้ำอากาศจุลินทรีย์ พืชและสัตว์เป็นต้น สอง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น หมายถึงสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ เครื่องจักร เครื่องยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้น การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ความสำคัญจำเป็นในการอนุรักษ์เพื่อการมีชีวิตอยู่ของมนุษยชาติ เพื่อแสวงหาการพัฒนาทางเศรษฐกิจ และความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินั้น จำเป็นต้องคำนึงถึงความจริงที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันคือ ขีดจำกัดของทรัพยากรสมดุลของระบบนิเวศ ความเป็นมาของด้านวัฒนธรรม รวมถึงความต้องการของมนุษย์ในอนาคต ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าอนุรักษ์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันมีวัตถุประสงค์หลักอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง เพื่อธำรงไว้ซึ่งปัจจัยสำคัญของระบบสิ่งแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์และสัตว์ และระบบสนับสนุนการดำรงชีวิต เป็นการปรับปรุงป้องกันพื้นที่เพื่อการเพาะปลูก การหมุนเวียนแร่ธาตุอาหารพืชตลอดจนการทำน้ำให้สะอาด สอง เพื่อสงวนรักษาการกระจายของชาติพันธุ์ ซึ่งขึ้นกับโครงการขยายพันธุ์ต่างๆที่จำเป็นต่อการปรับปรุง การป้องกันธัญพืชสัตว์เลี้ยง และจุลินทรีย์ต่างๆ รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ตลอดจนการคุ้มครอง อุตสาหกรรมนานาชาติที่ใช้ทรัพยากรที่มีชีวิตเป็นวัตถุดิบ สาม เพื่อเป็นหลักประกันในการใช้พันธุ์พืชสัตว์และระบบนิเวศ เพื่อประโยชน์ในการยังชีพตามความเหมาะสม สี่ เพื่อสงวนรักษาโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปกรรม ซึ่งเป็นมรดกล้ำค่าไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง รวมทั้งระบบสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่มนุษย์สร้างขึ้น
จิตแจ่มใส แม้มีภัยมา เราจะก้าวรุดสู่จุดศรัทธาสมญานามบำเพ็ญประโยชน์